นำชัย
เดี๋ยวผมก่อน
ฐาน3
งอกดีทวีคูณ การสร้างสรรค์ผลงานโดยทีมงานเหน่งนำชัย ฐานที่3แต่สัญญาณธงเขียวเหลียวเห็นบางๆพี่น้องเขาสีพร้อมแล้วเนาะแจ้งไหวๆพร้อมแล้ว ขอให้ทีมงานจงโชคดี1 2 3ไป รอดรอดโอ้ ทีมงานเหล่งนำชัย ออกเป๊ะๆไป จะลำตู่เนี่ยพวายอับอ่อนดื้อเนี่ยนี่เหล่งนำชัยโอ้ลักษณะจังสิก็ต้องยาวอยู่แล้ว แต่ว่ายอดข้อละติดตับเลยพี่น้องเนี่ยยอดข้อทำงาน ต้องไปรุ่นความเบาของหาง แต่ลำตัวเนี่ยถือว่าไม่ผ่าน ครับสำหรับช่วงนี้ครับแก้ไขกระสำหรับทีมงานแนวน้ำดื่มสามพี่น้องฐานที่สอง
ไฟขาดไหม
ฉันพร้อมผมสิปล่อยเลยนะครับพี่น้องไม่ต้องรอ
ยกเลยบ่ ให้ยกเลยบ่
ยกได้กันเลย เอาไปหันหลังเขาเดี๋ยว
ยาน้ำหนักกับพอว่างได้แต่ว่าระดับสูงในสำหรับทีมงานเหน่งนำชัย พี่น้องนะครับร้านทั่วงอกนะครับงอกได้งอกดี ก็เพิ่นนำมาถวายนะครับ ร้านงอกดี
เห็นตาฟ้ายังเห็นเลย กล้องแบบไม่ได้ขยับเลย
การน้ำหนักหางกระเบาดีพี่น้องแต่ว่าเสียที่ลำตัวไปว่าได้ลำตัวไม่ผ่าน
นิดเดียวเนาะนิดเดียวนิดเดียวบอกกันนิดเดียว แก้ไขนิดนึง
แก้ไขอีกนิดนึง
มันตดเปลี่ยนตดเปลี่ยนอยู่ให้เห็นแต่แรกแล้ว
เดี๋ยวย้อนมานี่แหละพี่น้องไม่ไกล แต่ว่าราคาเนี่ยพี่น้องก็ต้องไปลุ้นน้ำนะเพราะว่าทางนี้ไม่ได้แจ้งรหัสนะครับ
เอาไปมากก็ได้มานำมาเอาต่อ ผู้เดินระแบกก็มามึงนึง
การน้ำหนักหางนี่เบาดีด้วยพี่น้องเนี่ยมีความติดมาบางๆกับหลานงอกดีน้ำหนักหางนี่โอ้ยโผดแล้วแล้วนี่
ข้ามที่ดินนั่นแหละไปแลนผู้เบิ่งหนทาง ยังเลี้ยวไปหอครับ แกเอ้ย
จากลักษณะพี่น้องพี่กาบรอบตัววนเบาดี เพราะว่าร้านคงเป็นร้านงอกดี
ว่าตกใส่ห้อง
แต่ลำตัวไม่ผ่านหางวางดี
อีหลีหนึ่ง อันตรายแห้งเลยนี่ฟัง นี่แหละมันสิไหลมานี่
ถ้าพ้นลงมานี่แหละพี่น้องเนี่ยสำหรับในช่วงนี้แล้วนี่
<laughs> เห็นมันขามเด้อนี่
แต่ที่ยอดมาตกหนาฐานนี่ละ
อีหลีเลยจอย
ลงก็จะลงดีๆ ร้านนะครับสำหรับประกอบธุรกิจดี
มันก็สิไหลมาหาเฮานี่
แม่นว่าลาดงอกดี
ครับ
ครับพี่ครับเราตัวหมุนย้อนมาเนี่ยสำหรับช่วงนี้นะทำเวลา ครับหมุนเนี่ยเป็นเข็มวินาที จากพี่กับเราตัววนตลอด ดูราคาด้วยเด้อพี่น้อง จากช่วงนี้เวลานี้
ลมมันพัด
200ผ่านไป
200ผ่านไปครับ
ตรงนี่ละได้รุ่นกันทุกช็อตที่แล้ว
เปิดให้เขาหลายปันไหน ลาเปิดให้เขาหลายปันไหนบัด
ลงในชีวิตในกลุ่มบุละ รุ่นราคารุ่นเวลาเลยพี่น้อง สำหรับผู้รุ่น <laughs> เพราะว่าผ่านบ่ผ่านเนี่ยผมบ่รู้น้ำแนวนี่
ระวังตกใส่พี่น้องเด้อตกใส่หน้าพี่น้องเด้ออยู่เบิ่งอยู่เงียบ
นี่ละ เอาหน้าฐานเหียนไว้พี่น้องนะเรียนรักใจกันเด้อรถลาผู้ใดเนาะรอไม่ตีออกให้เด้อเนาะ
มันจะมานี่ล่ะมันจะมาลงหมองมันอยู่นี่ล่ะ ไปดินี่มาแล้วมันนี่ลงนี่ล่ะว่าได้ลงไก่
อะไร บ่ว่าถามห่ออยู่
เออขามอยู่ดอก
ตอนนี้ละพี่น้องนะกัน
เป็นตะลงหมู่นี่พอดีนะ
นะ
จะลงฐาน
ระวังพี่น้องนะระวังหน้าฐาน
กันว่ามีหยังส่งนี่มันสิลงต้นต้นมันนี่เลยตุบไปเลยนี่
หัวเฮาเลยนี่
เออ
อันนี้ละผมเนี่ยผู้ชายแลนดีผู้หญิงมาพี่
มันน่าสิมีอีหยังว่าตั้ง
มาหาผมเนี่ย
กติกาไว้กันมันลงมองฐานจุดมันได้เด้อได้รางวัลอีก
กันผู้หญิงเนี่ย มีได้พี่น้องนะระวังในความปลอดภัย
ช็อตนึง นี่เอาต้น
อย่าแรงอย่าแรง
มันเห็นมันนี่
อย่าแรง
อย่าแรง
ลงเฮาเลยนี่
ลงอีหลีลงหนีอีหลี
บ่ต้องแรง
เขาไปเต้นนี่เราที่วื้อยัง
ตัดผมไปยังมันหนีอยู่นี่
ไปเต้นปะ
มาลูกหลานนะ อย่าบอก เต้นเต้นเต้นรอดรอดรอด
กลางเลยกลางกลาง โอ้ สุดยอด
ไป ปูขึ้นแท้
สุดยอดสุดยอด โอ้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักษา บ่ถือรถบ่ถือยางบ่ถือคนครับ
ถามลงเรียบร้อยครับเวลา280ปื้อปู
อีปูอีปู
ป่าบัดน้ำลงไปแห้งแท้
ปูย
โอ้มาเบิ่งพี่น้องมาเลยปูเฮา ป่าลง